อ่า นี่ครับสุกรพันธุ์ อ่ามีมีระดับ จี จี พี สี่ ตัวนะ แล้วระดับ จี พี จี พี นี่นะ สี่ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว นอกนั้นเป็น จี พี จี จี พี อยู่มี สี่ นะ จี พี มี เจ็ด ตัว นี่ครับ อ่า อากาศร้อน เปิดพัดลมให้ นี่ เย็นสบายเหาะไหม อ่า เย็นสบาย นี่ นะ เย็นสบาย รุ่นนี้คงจะเก็บไว้เป็นพันน่ะ ของตนเองนะครับ เสริมทัพยังขาดแม่พันธุ์อยู่พอควร เออ ปีนี้ว่าจะขยายไปเพิ่มไปอีก ยี่สิบ แม่ จะพอได้ไหม ถ้าขายไม่หมดก็คงได้ ถ้ามีคนมาแบ่งไปก็คงไม่ถึงก็คงเอารอบหน้านะ ปีนี้มีเป้าหมายที่จะเพิ่มแม่พันธุ์อีก ยี่สิบ รวมของเดิม สี่สิบ ก็จะได้ หกสิบ พอดี นะครับ break even point น่าจะประมาณ สามสิบห้า แม่ขึ้นไป นะ จุดคุ้มทุนนะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนวัตถุดิบ อาหารการกินเขาราคาแพง อ่า สามสิบห้า แม่ขึ้นไป ถึงจะมีกำไรนะ ถ้าราคาอาหารแพงขนาดนี้เนี่ยไปเลี้ยงน้อยเนี่ยนะ จะขาดทุน ครับผม จุดคุ้มทุนจะไม่มีนะ break even point จะไม่มี เพราะนั้น ก็แล้วแต่ฟาร์มเนาะ บางฟาร์มเขาบอกว่า จุดคุ้มทุนที่เลี้ยงหมูขุนนะ สามสิบห้า แม่ บางฟาร์มเขาบอกว่า สามสิบ แม่ก็พอ แต่พอพอพอมองเห็นกำไรหน่อย ในระดับต้นทุนการผลิตสูงนะ อาหารของเขานี่สูงมาก อ่าเขาเรียกว่าต้นทุนคงที่นะ cost push นะ มาจากต้นทุน cost push นะ ต้นทุน เพิ่มขึ้น กำไรก็ลดลง นี่นี่คือพันธุ์แท้นะ ส่วน สองสายอยู่ฝั่งนี้ นี่ นี่คือไม่ใช่แม่เลี้ยงลูกนะ พี่เลี้ยงน้อง นี่ เอารุ่นน้องมาอยู่ด้วย ไม่มีคอกใส่ ส่วนสองสายคือนี่ครับ อ๋อภาพเบลอ นี่แม่สองสายใครอยากได้ก็แวะมาได้นะครับ แวะมาเอาเลยสวยๆแล้วครับ มาชั่งน้ำหนักกันไปเลยนะ นี่เปิดพัดลมให้เพื่อระบาย ความร้อนนะ แม่สองสาย ถ้าเหลือจาก ลูกค้าเลือกไปก็จะเป็นเวทีของผมนะก็จะได้คัดบรรจุไว้ นี่แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็คือตัวรุ่นรุ่นรุ่นเล็กเล็กลงมานิด นี่อยู่ฝั่งนี้ก็มาสิบชีวิต ถ้าใดอยากได้ก็แวะมานะครับ แวะมาเอา ครับ ท่านใดอยากได้แวะมาดูได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ